ในวันนี้เป็นกรรมหนักในฝ่ายบาปนะครับ ได้แก่ อนันตริยกรรมนะครับ ซึ่งเป็นกรรมที่เป็นบาปอย่างหนักที่สุดนะครับ ให้ผลนำเกิดในชาติต่อไปและ ให้ผลเร็วนะครับ บางทีชาติต่อไปมันอาจจะเกิดในเจ็ดวันหรือในหนึ่งวันก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นกรรมที่หนักมากนะครับ อันที่หนึ่งนะครับ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่า ฝ่ายที่เป็นฝ่ายที่ ถูกกระทำนั้น เป็นบุคคลประเภทใดด้วยนะครับ ถ้าเป็นผู้ที่เป็นบุคคลที่ประเภทที่ ดีเลิศประเสริฐมากนี่ก็จะส่งผลเร็วส่งผลหนัก ถ้าเกิดไม่ใช่ก็อาจจะส่งผลช้าไปอีกหน่อยนะครับ แน่นอนนะครับ เป็นกรรมนำเกิดแน่นอนนะครับ แล้วก็ให้ผลเร็ว ในชาติต่อไปแน่นอนหรือในชาตินี้แน่นอน อนันตริยกรรมข้อที่หนึ่งนะครับ เป็นกรรมที่เรียกว่า มาตุฆาตปิตุฆาตอนันตริยกรรมนะ